สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเติร์ดนะครับจากเพจอยากไปก็ไปครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไต้หวันครับ พี่บอลบอกว่าให้เปลี่ยนจากชื่อโหถง Cat Village เป็นโหถงไทย Village เพราะว่ามีแต่คนไทย หัวเปิงมาก อร่อย แต่มันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น เป็นส่วนที่ดีมาก ๆ เลย หนาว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  ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซีเหมินติ้งครับผม เพราะว่าเราจองที่พักอยู่แถวนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเดินหาอะไรกินที่ซีเหมินติ้งนะครับ วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปอยู่สองคนครับ คนแรกนะครับ พี่บอล
คนครับ
แล้วก็
เจฟ้าเจ้าของเพจอยากไปก็ไป ตัวจริง
มั่วไม่ด้วยไปทุกคนหาอะไรกินกินก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆของซีเหมินติ้ง เป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือว่าสยาม แห่งไทเปนะครับ ทุกคนในร้านนี้ก็จะมีจานทั้งหมด สาม สีนะ สีแรกคือสีชมพู สามสิบไต้หวันดอลลาร์นะ มีสีขาว สี่สิบ แล้วก็สีดำ หกสิบ ทุกคนแล้วก็ภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่เรามาที่ไต้หวันนะ ก็คือต้องหากินชานมไข่มุกอันนี้คือร้านแรก ร้านนี้ชื่อว่าร้านซินฝูฉางนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าเป็นยังไง มาเริ่ม
หวานน้อย อร่อยแน่
feeling เหมือนแบบ เหมือนน้ำเต้าหู้ ผมสั่งเป็น brown sugar ก็อร่อยอยู่ ไข่มุกก็อร่อย อร่อยเลย ตอนนี้ก็คือเป็นวันที่สองนะทุกคน เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปกันก็คือคีลังจะเป็นแบบเมืองท่าที่จะมีเมืองเป็นสีสีสีนะทุกคน จุดที่สองก็คือจะจะไป Cat Village หมู่บ้านแมว แล้วก็จุดสุดท้ายเราจะไปเที่ยวที่ซื่อหลิน Night Market กันนะครับทุกคน ไปขึ้นรถไหมนะ วันนี้อยู่กับ คุณเซฟและ คุณบอลเหมือนเดิม ถ้าพูดถึงการเดินทางนะ ตอนนี้ก็คือ เราอะนอนอยู่แถวซีเหมิน station แล้วก็นั่งรถไปไทเป Main Station ก่อน ภายในไทเป Main Station มันมีหลายรถไฟมาก เราต้องทำการเปลี่ยนรถไฟนะ หาป้ายที่เขียนว่า ที อาร์ เอ นะทุกคน ไปทำการซื้อบัตรใหม่ที่จะไปคีรัง ไปเจอกันที่คีรังครับผม เออ ออกทางออกใต้อะ South Exit นะ แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ เริ่มที่ เจ็ดสิบ เหรียญ เมืองสีสีจะสวยมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวให้ดู สีน้ำสวยอยู่ แล้วก็บ้านเมืองสวยอยู่ สวยเลยแหละ น้ำอ่ะ หลังจากที่เราเที่ยวเล่นแถวบ้านสีสีเสร็จแล้ว เราก็เลยมาหาอะไรกินกัน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ข้ามมาฝั่งที่มันเป็นบ้านสีสีนั่นแหละ ก็จะมีร้านคาเฟ่อยู่บ้าง แล้วก็มีร้านอาหารเจออยู่ร้านหนึ่งนะครับ ก็จะให้รีวิวที่เนี่ยก็เป็นแค่ท่าเรือที่สีน้ำทะเลที่สวย แล้วก็บ้านเรือนที่มันเป็นสีสี มีแค่นี้เลย ถ้าใครจะมาอยากได้รูปแบบนี้ก็มากันได้ แต่ก็จุดถ่ายรูปก็มีเท่านี้เลย ไม่ได้มีจุดอื่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ผมจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแมว ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านแมวครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โหถง Cat Village แล้วครับ Feeling มันก็เป็นแบบเป็นภูเขาอ่ะทุกคน ไปตามหาแมวกัน โหถง Cat Village ก็คือไม่ค่อยมีอะไรอีกเช่นเคย <laughs> มีแมวไหมมีแต่ว่าต้องเดินหาน้องหน่อย มีเท่าที่มีน่าจะไม่ถึงสิบตัว
เรียกหมู่บ้านได้ไหม
ถ้าใครจากจะมาก็มาก็มาได้นะ ตอนนี้ก็คือนั่งรอรถไฟที่จะไปไทเป Main Station นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรให้ทำ <laughs> ก็เลยมานั่งกิน พี่บอลบอกว่าให้เปลี่ยนจากชื่อโหถง Cat Village เป็นโหถงไทย Village <laughs> เพราะว่ามีแต่คนไทย มีเวลาอีกห้านาที ขออนุญาตไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไทเปเลยนะครับ เราอยู่กันที่ ซื่อหลิน Night Market นะครับ ร้านแรกก็โดนเลยน้องหอย เช้าวันที่ สาม ที่ไต้หวันนะครับ weather ในในมือถือมันบอกว่าวันนี้ฝนอาจจะตกนะ เราก็เลย plan ว่าวันนี้เราจะไป museum กัน เพราะว่าอยู่ใน indoor เนาะแต่วันนี้ไปเคลียร์คาเฟ่แล้วก็ไปดูไทเป Fine Art Museum กันครับ ลงรถบัสมาที่นานจิง เดินต่อไปอีกประมาณ สี่ นาทีก็จะถึงร้าน Riverside Darling นะครับ ตอนนี้คือฝนกำลังจะตกแล้ว เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านด้วยนะ เขาให้ร่มมาหนึ่งคัน แล้วก็ให้อันนี้มาอันหนึ่ง ก็ตอนนี้เรากำลังเอ่อเดินทางกันต่อไปที่ไทเป Fine Arts Museum นะครับ นั่งรถบัสอีกเช่นเคย รถบัสของในไทเปจะคิดราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ไต้หวันดอลลาร์นะครับ ถูกดีแล้วก็อาจจะถึงที่หมายในบางที่หมายได้แบบใกล้ไม่ต้องเดินไกลจากสถานีรถไฟนะครับ แต่ตอนนี้ฝนจะตก บรรยากาศก็คืออึมครึมแล้ว คือช่วงนี้เขามีงานอยู่อันหนึ่งเขาชื่อว่า Supernatural Sculptural Visions of the Body นะเขามีจนถึงวันที่ สี่ เดือน หก เลย บางอย่างก็ Interactive ได้ บางอย่างก็คือให้นั่งดูอย่างเดียวห้ามจับ แล้วก็มี Installation สวยๆ ซึ่ง สาม ชั่วโมงที่เราเสียไปทุกคนมันเสียค่าใช้จ่ายไปแค่ สามสิบ ไต้หวันดอลลาร์นะ คุ้มอ่ะ คุ้มเลย สามารถมาเที่ยวกันได้ ทนพิษความหิวไม่ไหวก็คือมาผ่านเจอร้านหม่าล่าฮอตพอตตอนแรกอ่ะเขาให้คิวเราอ่ะก็คือหนึ่งทุ่มเลย แต่พอเรากำลังจะเดินออกทุกคนอยู่ๆเขาก็เรียกเรา แล้วเขาก็บอกว่ามีโต๊ะให้เราเลยทันทีนะ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาอยู่ในร้านแล้ว ก็ได้กินเลยทุกคนเป็นหม่าล่าฮอตพอตที่เราอยากกินนะ อันนี้เคยผมเคยมากินที่ร้านนี้แล้วหนึ่งรอบ ซึ่งราคาตอนนี้เอ่อถ้าไม่กินเนื้อนะทุกคนราคามันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไต้หวันดอลลาร์นะ แต่ว่าถ้าสมมุติอยากกินเนื้อวากิวด้วยจะเป็น แปดร้อยเก้าสิบแปด นะ วากิวระดับพรีเมียมอาจจะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด อิ่มแล้วทุกคนชั่วโมงครึ่ง
เอาอัดไปแล้วเหรอ
อร่ ร่อยแต่นี่เอาจริงก็ชอบของห้วยขวางมากกว่า แต่ก็อันนี้จะกินง่ายกว่านะหม่าล่า มีภาษาไทยใครที่มาเที่ยวก็สามารถมากินได้ เป็นบุฟเฟ่ต์วันนี้ก็คือเช้าวันที่สี่ที่ไต้หวันครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป museum ที่หนึ่งที่เถาหยวนกัน แล้วก็เย็นๆเราจะไปที่ท่าเรือ วันนี้หนาวมากแล้วก็แดดไม่มีเลย ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สถานีรถไฟ เราเริ่มเดินทางก็คือจากซีเหมินมาลงที่ไทเป Main Station แล้วเราก็ไปลงที่จงหลี่นี่รถไฟมาแล้ว แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ museum เลยครับ ถึงแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ museum นะ มันชื่อว่ายีเว่ยเป่าไถ Memorial Park นะครับ มันจะได้ feel แบบว่า อย่างเงี้ย จากที่เห็นรูปไปแล้วก็คือถ่ายรูปรอบๆนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนสวนสาธารณะหูหัว เปิงมาก ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น เป็นสวนที่ดีมากๆเลย สวนดีมากๆเลย จบจากที่นี่เราก็เดินทางไปที่ทำสุยกันต่อนะครับ เป็นท่าเรือ มีมุมไหนถ่ายรูปสวยๆบ้าง แต่ที่แน่ๆได้กินน้ำแข็งใสใช่ไหมเซฟ
ถ้ามันเปิดนะ
ถ้ามันเปิด ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้าแล้ว <laughs> ฟ้ามืดมากๆแล้วนะ มันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นก็คือรถไฟที่เราขึ้นมาอยู่ๆมันก็เหมือนแบบเปลี่ยนรางยังไงไม่รู้ แล้วก็ให้เรานั่งกลับไปที่ไทเปเหมือนเดิมครับทุกคน ก็เลยรีบมากๆ เพราะว่าแสงพระอาทิตย์จะตก มีเวลา ยี่สิบ นาทีก็เลยวิ่งวุ่นถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวผมเอารูปมาฝากกันเลยแล้วกัน ทุกคนมาอยู่ที่ร้าน แปดสองเก้าสอง นะครับ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีนะทุกคนที่อยู่ใกล้กับสถานีซีเหมิน อันนี้น้องที่มาเรียนที่ไต้หวันแนะนำมา ทุกคนครับตอนนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับที่อยู่ที่ไทเปไต้หวันครับ วันนี้เราจะเช่ารถเที่ยวกันจะไปริมหาดชื่อว่าเหอยุ่นเดี๋ยวไปดูว่าริมหาดฝนจะตกอีกไหมแล้วก็ฟ้าจะครึ้มแค่ไหน มาถึงที่ประภาคารนะเป็นที่แรก ซึ่งประภาคารนี้มีชื่อว่าซานเตี้ยวเจียว Lighthouse นะทุกคน แต่ตอนนี้หัวเปิงแล้วก็หนาวมากๆ ขับขึ้นมาก็จะเจออะไรอย่างเงี้ย หนาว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  แวะมาหาข้าวกินกันหน่อย ก็มาริมทะเลก็เลยคิดว่าจะมากินซีฟู้ดนะครับ นี่ฮะ ซันเว่ย อ๋อ要去什么 ปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้เด้อ แล้วก็ได้นับแอปเปิลมาหนึ่งอัน กุ้งอีกโลนึงนะครับ แต่ว่าเขามาพร้อมคู่กับโชยุเหมือนกันนะก็เลยเออไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง อิ่มหนำสำราญนะครับ ร้านเนี้ยเขาชื่อว่า Newport ค่าเสียหายของทั้งหมดที่เรากินไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ไต้หวันดอลลาร์ ก็ได้กินกับข้าวหลายอย่างอยู่นะครับ อิ่มเลย เรามาอยู่กันที่ Driving Center จริงๆแล้วเราแค่ขับรถผ่าน แต่ว่าเหมือนเราเจอเหมือนปลาวาฬสองตัวนี้น่ารักมาก หลักๆอีกอันหนึ่งที่เราไปมาก็คือตัวจุดที่เป็น bus stop อ่ะ มันอยู่แบบติดทะเลเลย ซึ่งตอนเราไปถึงอ่ะเหมือนแสงมันหมดแล้ว เราก็เลยเหมือนขับรถตามหา location หรือจุดที่มันแบบสามารถพอจะถ่ายได้นะ มันเลยได้ประมาณนี้แสงมันก็ไม่ดีฝนลงด้วย ใครจะมาก็มาได้จริงๆรูปคิดว่าถ้าสมมติแสงสวยๆน่าจะดีเลย เพราะว่าสีพาสเทลมาก
ฝากบอกชาวช่องด้วยว่ามาให้เตรียมเสื้อกันหนาว แล้วก็เตรียมถุงมือ
และเสื้อ เสื้อกันฝนด้วย หนาวมาก ใครมาช่วงนี้มกรากุมภามีนาคือหนาวมาก ถ้าเป็นลมทะเลก็คือหนาวสุดๆ สุดๆ สรุปค่ารถนะ เราเช่าไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ค่าประกันในการเดินทางอีก ห้าร้อยห้าสิบ ค่าน้ำมันทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็มอเตอร์เวย์อีก สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ รวมทั้งหมดแล้วค่าใช้จ่ายของการเช่ารถไปเที่ยวกัน หนึ่ง วันเต็มๆนะครับผมก็ สามห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อ Taipei Main Station ใช่ปะบริเวณชั้นสองอ่ะ มันมีอาหารเต็มไปหมด สิ่งที่ได้กินก็คือ ได้กินกระทะร้อนนะ อาหารญี่ปุ่น ไม่อยากกินอาหารไต้หวันแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนิดหน่อยจบไปแล้วกับทริปไต้หวันนะครับ ก็เรามากันทั้งหมด หก วันนะ flight time ดีมากๆเลย ชอบที่ไหนมากสุดวะ
ชอบกีรัง
ดาริง
ริเวอร์ไซด์ดา
Darling Riverside Darling เพราะว่าถ่ายรูปง่าย เท่หมดทุกมุม
เออ
ส่วนผมมาชอบ Fine Art Museum มากสุด มาถามอันดีกว่า ชอบกินอะไรมากที่สุดในไต้หวัน
มอสเบอร์เกอร์ <laughs> ก็ต้องเป็นชานมอยู่แล้ว
เออ
แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่ไต้หวันกันเยอะๆครับ เพราะว่าตอนนี้ Air Asia เขาก็ยังบินกันอยู่ ก็สามารถเจอลูกเรือ Air Asia อย่างผมอย่างเพื่อนๆ ได้บน flight นะครับ ลูกเรือยินดีต้อนรับมากๆ ยังไงก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ในเพจ Facebook อยากไปก็ไปครับ แล้วผมก็รวบรวมคลิปทุกคลิปไว้ให้แล้วใน YouTube Channel อยากไปก็ไป WannaGo JustGo ครับ สามารถไปกด subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เสียงเข้า
ผิดแพลตฟอร์มจ้า แพลตฟอร์ม รถไฟไปแล้วทุกคน ไม่ทัน